สำหรับมื้อเย็นของใครหลายๆคนวันนี้นะครับ อากาศอบอ้าวมาก <laughs> วันนี้ขออนุญาตมากินหมูกระทะประชดชีวิต อากาศอันแสนฮ้อนฮ้อนพ่อแม่พี่น้องเอ๋ยวันนี้ฮ้อนขนาดเลย สั่งชุดใหญ่เลยครับผมหมูกระทะริมน่านนะครับที่จังหวัดน่านเนี่ยฮะ พอหน้าตาน่ากินน่ากินเนาะมันจะได้กินมั้งมันจะได้กินหมูกระทะนะ <laughs> โอ้ยลิ้นปันกัน มากินปลาหมึกกระทะ <laughs> เพราะว่าชอบกินมาก เนี่ย
Wow.
น้ำมันฮ้อนเอาปลาหมึกลวกลงไปเนาะ แล้วก็เลือกพลิกไปพลิกมาเห็นน้อยนะครับ ปลาหมึกกรวยหอหนวดมันเนาะมันไม่ดวนเงา อุ้ยน้ำจิ้มซีฟู้ดนะจิ้ม เข้าปากเลยจ้า อืมมันตึงแซ่บขนาดเนาะ <laughs> นอกจากปลาหมึกแล้วครับเขาก็มีตับหมูครับผม วกมาปลาหมึกแหมแล้ว <laughs> จิ้มปะเอากล้องถ่ายใกล้ๆครับ โอ้ยเอ็นดูพ่อแม่พี่น้องเนาะติดูคลิปตอนนี้เนาะถ้าจะยากนะครับผม <laughs>